เออเออ หูอยู่ดอกมองป้าเขาบ่ป้าเขานั่นย่างพาลงไป โอ้ยหาป้าไปกินกับหยังก็เดียวนี่แม่
ขายไปขาย
ไปขาย <laughs> นะครับผมกกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของน้องเย้าฟิชชิ่งทุกคนนะครับผม ครับวันนี้ก็ออกล่าปลากดคือเก่าครับ กสิพามา ไม้ ในตำนานอีกคือเก่าครับไม้นี่ สิเป็นไม้ใหม่นะครับผม นะครับมากับผีบ่าคือเก่าครับ ส่องใหญ่เพิ่น <laughs> นะครับสิเป็นจะได้กะ ติดตามมึงเด้อครับเด้อ ตอนนี้กำลังย่างเข้าไม้ครับย่างเข้านักปัดถอกกระแทครับผม นะครับ
หลายหลายอย่างว่าขาดเมื่อย
<laughs> เบิ่งแต่ทายางกับหูแล้ว <laughs> ใกล้แห้งครับผมรถปิกอัพเขาไม่ได้เด้อครับเด้อไม้นี่เด้อนะครับผมเดี๋ยวไปพอกันยังไม้ครับ
ทรมานเนาะ
นะครับผมกับกราบสวัสดีรอบสองนะครับผมนะครับกลับมาหอดไม้แล้วนะครับเนาะ นะครับผม ไม้นี่กาที่อยู่นะครับ <coughs> นะครับอยู่ตำบลกุศเลาอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนานาหลายท่านเพิ่นก็ถามนะครับผม ว่าไม้อยู่ไส ขอพิกัดแน่เพิ่นว่านะครับผม พิกัดนะครับกะถ้าอยากได้กะทักแชทผมเด้อนะครับผมเพราะว่าผมส่งในคอมเมนต์บ่ได้นะครับ นะครับส่งในคอมเมนต์บ่ได้อีหลีนะครับผมนะครับ และนาหลายๆท่านเพิ่นว่า เอ่อ หมากเบ็ดแนวใด สายหนาแนวใดนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกมื้อนี้นะครับผมว่าวิธีเกี่ยวเหยื่อแนวใดนะครับผม โป้แสนวัดแล้วครับโป้แสน <laughs> จักป้าหยังเพิ่นว่า นะครับ กะ สายเมนใส่สิบห้าปอนด์นะครับผมสายเมนเนาะสายเมนสิบห้าปอนด์แล้วก็ สิ่งนามันนะครับ สิ่งนากับสิบปอนด์นะครับผม พอถือไม่นะครับให้ขาดขาดแต่เบ็ดแต่ว่าตะกั่วบ่ขาดนะครับ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับผม เพิ่นว่า ไอ้น้องมึงใส่ตะกั่วผิดทางแล้วเพิ่นว่านะครับอันนี้ใส่ให้คนถามซื่อๆครับ <laughs> ผมฝ่าวอีหลีเด้อหัวหน้านะครับผมนะครับบ่แม่นหยังดอกผมฝ่าวอีหลีนะครับ ตามจริงเขาต้องใส่ขึ้นเป็นจังซี่เด้อนะครับผม นะครับแต่ว่าน้องเย้านะครับฝ่าวแห้งมือนั้นนะครับก็เลยใส่ไว้จังซี่ นะครับ ตะกั่วก็รุ่นกลางๆนะครับผมนะครับบ่แม่นรุ่นใหญ่เด้อนะครับจะเป็นรุ่นกลางๆนะครับผม หมากเบ็ดบานี้นะครับตามจริงผมสิใส่ หมากของวีแบทนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่เลยนะครับเพราะว่าใส่เป็นข้างผู้เฒ่าเบ็ดหมากแปรนะครับ ย่านไม่ร้ายนะครับ ก็เลยลดต้นทุนลงนะครับผมตัวนี้ก็ถือดีคือกันนะครับผม เพราะว่าจะตอดตอดหลากแลนถือเลยคือกันนะครับผมจะเป็นเบ็ด อ่าเบอร์แปดนะครับผม ไม่หักแล้วครับทุกคน ไม่หักมองว่านั่ง <laughs> ครับเพิ่นนั่งสบายแห้งนะครับไม่หัก นะครับ ก็จะเป็นสองตะขอนะครับหรือว่าหมากเบ็ดสองตัวนะครับ ไต่ล่างนะครับ อ่าเบ็ดนี่ก็ ซื้อน้ำร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปเด้อนะครับมันจะเป็นข้างผู้เฒ่ากลแบกลแปรนะครับเบ็ดข้างผู้เฒ่ากลแปรเบอร์แปดนะครับ มันจะเป็นไอ้ก้าลังข้างนี่แหละครับ เบ็ด เขาเอ่นว่าเบ็ดแหล่นี่แหละครับ ที่ผมเอามาใส่เนาะมันจะค่อยสี บ่เปลืองนะครับจะเฮาใหม่หลายเฮากับเปลืองนะครับเฮาลดลดต้นทุนดีกว่านะครับผม ไม่หลายก็บ่ต้องย่านครับ นะครับเพราะว่ากล่องหนึ่งนี่มันสิมีร้อย ร้อยตัวนะครับกล่องละสี่สิบบาทนะครับผม ซื้อทีเดียวคุ้มนะครับ สี่สิบบาท นะครับแข็งนะครับ ใส่ได้ครับผิวพร้อมนะครับผมกลับไปเบิ่งไม้กันครับไม้แนวใดนะครับปรากฏสิกิน นี่นะครับ สภาพไม้เนาะนะครับก็จะเป็นตอนห้าง รีห้างชาวบ้านนะครับตอนนี้เพิ่นปิดน้ำไว้นะครับน้ำก็บ่แห้งปานใดเนาะ เพิ่นสิปิดน้ำไว้เพิ่นก็เอาตะข่ายใส่นะครับเห็นตะข่ายอยู่นี่ครับตะข่าย น้ำมันก็สิบ่แห้งเพิ่นตันน้ำใส่เขาเพิ่นนะครับ ก็สิเป็นจะไดมื้อนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ ก็ท่าเบิ่งนะครับผมนะครับในความคิดของผมนะครับปลามันก็สิมาวนอยู่แถวๆนี่แหละ น้ำมันเสเวิร์นออกนะครับ ปลามันก็สิมาอยู่ใกล้ๆนี่ละครับ บ่ต้องปากแห้งครับข้างคุณบ่สิได้ยินนะครับผม <laughs> นะครับผมกะ ไปเบิ่งกันเลยนะครับกับผมบ่เป็นการเสียเวลานะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อนะครับผมที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้น้องเย้านะครับผมนะครับน้องเย้าก็จะ หาผลงานไปฝากเรื่อยๆนะครับผม ช่องนี้ก็จะเป็นช่องหากินแบบธรรมชาติเพื่อนล่ะครับผมบ่ว่าจะเป็นตกหลิวตกปลากดตกปลาคอนะครับผมกระถาเบิ้งนะครับที่พาไปปักเบ็ดบ่งใดนะครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับจะได้กับฝากติดตามน้ำเนเด้อนะครับเด้อสาธุครับ ผู้ใดกดไลค์ให้รวยๆนะครับผู้ใดกดติดตามให้มีเงินล้านเด้อสาธุครับผมฝากเบิ้งฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมไปเบิ้งกันครับครับเกือบลืมนะครับเกือบลืมนะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่า เกี่ยวเหยื่อจะไดนะครับเนาะนะครับ เหยื่อก็ที่เป็นนะครับเหยื่อของผมหมักเองครับตัวนี้นะครับผม กันลองๆเบิ่งครับมันสิกินบ่นะครับ วิธีเกี่ยวเหยื่อเกี่ยวจะไดเพิ่นว่านะครับ นี่ครับมือเด้อนะครับผม ใส่กับหมากเบ็ดตัวเทิงนะครับ ปากเบ็ดตัวข้างบนนะครับผม นะครับหมากเบ็ดตัวข้างบนหมุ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 น แล้วก็เลี่ยครับ <laughs> นะครับผมบ่แม่นเด้ออย่าไปเฮ็ดตามเด้อ นะครับผม เหยื่อกะล้างออกนะครับผม กินไม่ติดมือนะครับ กลับไปเบิ่งกันครับผม นะครับผมกะ ว่าท่านตอดอยู่นะครับผม แต่บ่รู้ว่าจักเป็นน้ำอีหยังนะครับ คิดว่าน่าที่มีตัวอยู่แล้วกับบ่มีตัวนะครับผมเป็นจะได้หนอไม้อยู่นะครับนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ครับผมกะ เงียบนะครับผม โอ้ยอีหยังวะ เป็นตาปลากินแห้งครับมื้อนี้อากาศก็ได้นะครับผมไม้ก็งามนะครับผมแต่ว่าบ่มีปลาตอดเหยื่อนะครับผม นะครับ ก็บ่รู้ว่ามันเป็นเพราะอีหยังนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวดองเหย้าสิย้ายไป ทางใต้ก่อน นี่ดองเหย้าสิย้ายไปใกล้ๆกันนี่แหละครับน้ำนี่ละสิย้ายลงไปอีกนะครับมันสิเป็นจะไดมันสิมีปลาตอดบ่นะครับเนาะ นะครับตามไปเบิ่งกันครับผม ครับ บรรยากาศป่าเขาลำเดาไผ่ โอ้ลำบากแน่ครับหากินก็ได้ นะครับกว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับผม ลำบากแน่จังหน่อยนะครับก็อดเอานะครับผม <laughs> ของยังน้อยเชิงๆนะบัด นะครับ มาหอดมองแล้วครับผม นี่นะครับสิเป็นจะได้เนาะนะครับผมก็ มาอยู่ไกลๆนี่นะครับผม สิจอดบ่อนะครับ หรือว่าข้างบนมันน้ำมันแห้งบ่นะครับลองมาเบิ่งข้างล่างเบิ่ง หรือว่าคลองนี่บ่มีป่าบ่หรือจะได <laughs> ตอดอยู่ครับน่าจะเป็นปลาขะแยง ถ้ามีปลากดมันต้องเข้าแล้วนะครับ อันนี้เงียบแห้ง มันแปลกนะครับมันเงียบโพดนะครับผม นี่นะครับการหาอยู่หากินนะครับกว่าจะได้แต่ละตัวนะครับผมหายากอยู่นะครับป้า แถวบ้านนะครับก็หายากอยู่ ย่ามเขาก็เขาคักครับย่ามบ่มีก็คือบ่มีเลยคือกันนะครับผม ต่อแล้วครับต่อแล้ว ตอดครับแต่ว่าบ่ตามเหยื่อครับผม ตอดจะเงียบ ตอดจะเงียบครับ เอาเบิ้ง โอ้ย บ่ติด <laughs> บ่ติดครับบ่ติด ตอดอยู่ครับแต่ว่าน่าจะเป็นปลาน้อยนะครับ ตอด ครับบรรยากาศก็ดีขนาดครับผม โอ้เบิ่งเพิ่นนอนแอคทาของเพิ่นขนาด <laughs> เฮ้ย โหดครับ นอนเอกเขนกเลย น่าจะบ่เข้าแล้วครับหลายกว่ามื้อนี้ มิจลีครับผม ก่อน ใครอยู่ว่าแม่นขาไก่ห่าง <laughs> จะเป็นขาไก่ห่างสิคักแห้งนี่ <laughs> ครับผมกะ เงียบนะครับ โอ้ยบ่ผ่าน นะครับผม ก็น่าสิเกี่ยวกันกับวันพระนะครับผมเนาะหากินวันพระนะครับโป้แสนว่าวันพระวันพระเพิ่นว่า โอ้ย ก็บ่คิดว่าพระสิจำแจวเนาะครับพระก็สิบ่กินปลานี่บ่นะครับเนาะนะครับ
ตำหุ่งเอา
<laughs> พระกินตำบักหุ่งเอาเพิ่นว่าโป้แสนนะครับผม ก็จะได้พอกันคลิปหน้าครับผมมื้อนี้แห้วครับยอมรับว่าแห้วนะครับเนาะ นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องเย้าอีกนะครับคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ยอมรับว่าแห้วครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเยาฟิชชิ่งขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ